TK ครับ บริษัททิติกรจำกัดมหาชนครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ เงินทุนและหลักทรัพย์เหรอ อ๋อ สินเชื่อเช่าซื้อจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็รถยนต์นะ น่าจะกำไรดีนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ TK นะครับ รายย่อยถือน้อยนะ 25% นะครับ รายใหญ่เป็นบริษัทนะครับ และบุคคลเครือญาตินะครับ ก็มีบริษัทอีกหนึ่งบริษัทด้วยนะ SP International จำกัดนะครับ งบการเงิน TK สินทรัพย์รวม 7,356 ล้าน หนี้สิน 2,000 ล้าน ก็ถือว่ายังไม่เยอะครับ แต่ถ้าหนี้สิน 3,500 ล้านเนี่ยถือว่าเยอะนะ กำไร 466 ล้าน 407 ล้าน 504 ล้าน 367 ล้าน ก็ถือว่าทรงๆครับ อยู่ระดับ 300 กว่าถึง 500 เนาะ ทรงๆออกแนวบวกนะ RE 6 นะ ปันผลดีด้วยนะครับ ปันผลดีด้วยนะ TK ปันผลดีนะ ดูกราฟ TK ครับ ราคาปัจจุบัน 10 บาท 70 ราคาเส้น 200 วัน 8 บาท 63 มองแบบนี้ก็ขาขึ้นแหละครับ ดูภาพรวม เข้าตลาดปี 2003 ครับ สร้างดอยน้อยๆ ไว้ให้รอคุณ 20 บาท 40 ตังค์ครับ และ 21 บาท 50 ตังค์ครับ คำถามคือ 20 บาทกับ 21 มันคือแนวต้านสำคัญครับ และมันคือจุดขายนะครับ มันคือจุดขายเนาะ และสร้างดอยอ่อนๆ ไว้รอเราอีก 18 บาท 90 ตังค์นะ นั่นคือแนวต้านถัดลงมานะครับ เคยปรับฐานเตี้ยสุดอยู่ 2 บาท 36 สตางค์ครับ ปรับฐานล่าสุดอยู่ 6 บาท 35 สตางค์ครับ เราจะตีจาก 18 นะครับ ไป 6 บาทเนาะปรับเป็นเดย์ย่อหน่อย เสียงหลานผมนะครับ อย่าตกใจ
ด้วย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 ออกมาด้วย
ผมไม่ได้ฆ่าเด็กนะครับ <laughs>
ด้วย
TK ครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า TK เนี่ย เขาเป็นขาขึ้นตั้งแต่7บาทแล้วนะครับแต่เส้น200วันเนี่ย บอกว่า8บาทก็ห่างกันบาทหนึ่งนะครับ บาทหนึ่งเนาะนะครับห่างกันบาทหนึ่งนะครับ ตอนนี้ TK ขึ้นมาชนแนวต้านนี้ครับ และมีแนวต้านรออยู่คืออันนี้ นะครับ อันนี้นะ นะครับยังไม่ผ่าน เพราะมันเป็นรอบเก็งกำไรรอบแรกเลยเนี่ยรอบแรกเลยที่คนเล่นรอบนะครับเขาจะเล่นถึงแค่นี้ก่อนนะครับถึงแค่นี้ก่อนนะก็ถือว่า จาก 7-8 บาทมา 11-12 บาทก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะครับมองดูแต่ถามว่า TK จะไปต่อไหมนะ TK จะไปต่อไหมนะครับ เราดูงบกันไปแล้วนะว่ามันสรุปแล้วเนี่ยมันมองเป็นภาพบวกหรือลบนะครับ แนวรับใกล้สุดจะเป็น10บาท30ครับ แนวรับถัดลงมา10บาทครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่9บาท75ครับ9บาท75ไม่ควรหลุดแล้วครับเพราะว่าถ้าหลุดมันจะเสียทรงนะครับมองจะเป็นลงมากกว่าขึ้นนะครับเพราะเขาอุตส่าห์ดันแท่งเขียวตรง9บาท75ขึ้นมาดีอยู่นะครับควรจะไม่หลุด10บาทอ่ะง่ายๆแล้วก็ดันขึ้นต่อนะครับ แนวต้านแรกขอเป็นไฮของแท่งปัจจุบันครับ11บาท10ก่อนนะครับเห็น11บาท10จะได้ไป11บาท3และ12บาทได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผ่าน12บาทเนี่ย คาดว่าจะไปได้ไว ก็มีกองแนวต้านอยู่เหมือนกันนะครับ12บาทนะ มันถึงย่อครับมันถึงไม่ถึง12บาทมันจะย่อก่อนนะ คนก็น่าจะติดเยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าผ่าน12บาทได้ก็จะมอง แถวแถวนี้เลยนะครับนะ ถ้าเกิดตลาดขึ้นจริงๆนะครับตัวนี้ก็รอบเราคงไม่มองถึง20อัพนะครับ เรามองแค่17-18นี่ก็เยอะแล้วนะครับเยอะแล้วเนาะ เพราะเราก็ต้องดูด้วยครับว่าหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยเขาตามตลาดไหมนะครับ บางตัวตลาดขึ้นนะโอ้ซึมไม่ขึ้นนะก็มีนะครับเยอะแยะไปเนาะ ดูแค่รอบ 17-18 บาทนะครับ ไม่ผ่านง่ายๆแน่18บาท90นะครับ ถ้าตลาดไม่พีคจริงๆนะโหแบบทะลุ 1,800 ไปเลยแล้วประมาณนี้เนี่ยพีคตามแน่นอนครับ นะสรุปแผน TK ครับ แนวรับแรก 10 บาท 30 ตังค์นะครับ แนวรับถัดมา 10 บาทนะครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ 9 บาท 75 สตังค์ครับ แนวต้านแรก 11 บาท 10 11 บาท 3 และ 11 บาท 6 ครับ ตรงนี้ผ่านให้ได้ก่อน ผ่านได้เจอกัน 12 บาทนะครับ 12 บาทก็ ต้องทะลุขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะเจอกัน 13 14 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกองใหญ่อยู่เหมือนกันครับ นี่นะครับ กองนี้นะ เนี่ยกองเนี้ยคุณต้องผ่าน 12 บาทให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะไปเจอกองนี้นะครับ เจอกองนี้นะ 14 15 ได้ก็เจอกัน 17 18 ครับกองนี้นะ กองนี้นะขอให้ถึงแล้วกันครับโหคนคงติดเยอะนะ คนคงติดเยอะนะครับ ตั้งแต่ปีไหนแล้วล่ะใช่ไหม ยิ่งเป็นหุ้นเก่าๆครับโอ้โหคนนี่แบบบางคนก็ไม่ดูพอร์ตแล้วครับติดลบเยอะนะดูแล้วมันเสียกำลังใจนะครับ ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ก็มีโอกาสไปถึงขอให้เบรก 12 บาทได้ก่อนนะครับ TK นะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ